สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัดตะพงนอกกันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายวิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนด้วยกันเกี่ยวกับคำคล้องจองค่ะ สาระสำคัญหรือความคิดรวบยอดนะคะ คำคล้องจองคือการสัมผัสคำทำให้เกิดความไพเราะทางภาษา และช่วยให้จดจำได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ตัวชี้วัดสำหรับเรื่องนี้นะคะ ท สี่จุดหนึ่ง ป สามทับหนึ่ง เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ ป สามทับห้า แต่งคำคล้องจองและคำขวัญค่ะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าคำคล้องจองในที่นี้คืออะไรกันนะ สำหรับวันนี้คุณครูจะมาอธิบาย แล้วก็มาทำให้เด็กๆเข้าใจยิ่งขึ้นกันค่ะ คำคล้องจองในที่นี้นะคะ จะหมายถึงคำที่ใช้สระเดียวกัน ถ้ามีตัวสะกดต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน คำคล้องจองนี้อาจเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคำคล้อง หรือคำสัมผัส ซึ่งในที่นี้นะคะ คำคล้องจองเนี่ยจะนิยมใช้ในการแต่งคำขวัญ รวมไปถึงคำประพันธ์ต่างๆ จะช่วยให้เกิดความไพเราะและสามารถจดจำได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะว่าคำคล้องจองคือคำที่มีสระเดียวกัน มีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างคำคล้องจองกันนะคะ วันนี้คุณครูนำตัวอย่างมาเยอะแยะเลยค่ะ มาดูอันแรกค่ะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ เด็กๆคะ หนึ่งพยางค์ในที่นี้คือเวลาที่เราเปล่งเสียงออกมา มีคำทั้งหมดหนึ่งคำ เปล่งออกมาได้แค่หนึ่งพยางค์นะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ คำคล้องจองที่มีเสียงสระเดียวกันค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ คุณครูยกตัวอย่างมาให้ทั้งหมดสี่คำ คือคำว่า ให้ ใส่ ใจ ไว้ เด็กๆดูสระเห็นไหมคะ เสียงสระทั้งสี่คำนี้เป็นเสียงสระเดียวกัน ถึงแม้ว่ารูปสระจะไม่เหมือนกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเสียงสระเดียวกัน เราถือว่านำมาใช้เป็นคำคล้องจองได้เลยนะคะ เด็กเห็นไหม คำว่าให้ คล้องจองกับคำว่าใส่ ใส่ คล้องจองกับคำว่าใจ ใจ คล้องจองกับคำว่าไว้ นั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูกันนะคะสำหรับคำคล้องจองที่มีมาตราตัวสะกดตัวเดียวกันเนาะในที่นี้เด็กๆต้องสังเกตที่ตัวสะกดท้ายพยางค์นะคะ ท้ายคำนะคะ เด็กๆลองมาดูค่ะคำว่าพก นก อก ตก เด็กๆสังเกตไหมคะว่าตัวสะกดเนี่ยอยู่ในมาตราเดียวกันคือแม่กกทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นกอไก่ใช้กอไก่สะกดทั้งคู่เลยทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะ เด็กๆแค่สังเกตแค่ตัวสะกดอย่างเดียวไม่ได้นะ เด็กๆต้องดูที่สระด้วยนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าทั้งสี่คำค่ะ เด็กๆคะ ทั้งสี่คำเป็นสระโอะหมดเลย แล้วก็มีตัวสะกดเป็นแม่กกหมดเลยเช่นเดียวกัน ดังนั้นทั้งสี่คำจึงเป็นคำที่คล้องจองกันนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆลองสังเกตดูค่ะ เด็กๆเห็นคำสองคำที่คุณครูนำมาให้ไหมคะ อันแรกค่ะ คำแรกคือคำว่าละโมบ ละโมบ เด็กๆลองสังเกตนะคะ คำว่าโมบนี้เป็นคำที่อยู่ท้ายพยางค์ใช่ไหมคะ ท้ายคำเนาะ เป็นพยางค์ท้ายนะคะ คำว่าโมบสะกดด้วยสระโอ เสียงสระโอ แล้วก็มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด เห็นไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะ คำว่าละโมบ ทำไมถึงคล้องจองกับคำว่าโลภมาก เด็กๆเห็นคำว่าโลภไหมคะ โลภในที่นี้เด็กๆเห็นสระโอไหมคะ แล้วก็พอสำเภา เด็กๆคะ พอสำเภาในที่นี้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบ ดังนั้นก็จะเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กบเหมือนคำว่าโมบนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำว่าโมบกับคำว่าโลภในที่นี้จึงเป็นคำที่สามารถคล้องจองกันได้ค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ คล้องจองอีกคำหนึ่งก็คืออาหาร คล้องจองกับคำว่าการกิน เด็กๆลองดูนะคะ ท้ายพยางค์แรกจะไปสัมผัสกับคำแรกของพยางค์ของคำต่อไปนะคะ เอาใหม่นะ ท้ายของคำแรก พยางค์ท้ายของคำแรกจะไปสัมผัสกับคำแรกของคำต่อไปนะคะ เช่นเด็กๆเห็นคำว่าอาหารไหมคะ อาหารผสมด้วยสระอาและก็ตัวสะกดเป็นรอเรือเห็นไหมคะ ก็มาคล้องจองหรือสัมผัสกับคำว่าการ ซึ่งใช้สระอาเหมือนกันและมีตัวสะกดเป็นรอเรือเหมือนกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำว่าอาหารจึงคล้องจองกับคำว่าการกินนั่นเองค่ะ มีหนึ่งพยางค์มีสองพยางค์ต่อไปเป็นคำคล้องจองสามพยางค์นะคะ เด็กๆคะลักษณะการใช้ใช้เหมือนกันเลยค่ะ แต่คราวนี้จะให้เด็กๆคอยสังเกตนะคะว่า เอ๊ะคำคล้องจองสามพยางค์จะสามารถคล้องจองได้ในบริเวณใดบ้างเนาะ ในตำแหน่งใดบ้างนะคะ เด็กๆมาดูอันแรกตัวอย่างแรกค่ะ คำแรกก็คือลมพัดมา คุณครูบอกว่าเราสามารถดูคำคล้องจองจากในคำแรกเนาะ จากคำสุดท้ายนะคะ ดูนะคะ เด็กๆดู ลมพัดมา คำสุดท้ายคือคำว่ามาใช่ไหมคะ ดังนั้นคำที่จะมาคล้องจองได้จะต้องเป็นเสียงสระเดียวกัน คือเสียงสระอา ทีนี้มาดูคำที่สองค่ะ คำที่สองคือพาสุขใจ คำแรกของคำที่สองก็คือคำว่าพาใช่ไหมคะ ดังนั้นคำว่าลมพัดมาจึงสามารถคล้องจองกับพาสุขใจได้ เพราะว่าเป็นคำที่มีเสียงสระเดียวกันคือเสียงสระอานั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูตัวอย่างต่อไปของคำคล้องจองสามพยางค์นะคะ ทีนี้เด็กๆจะดูแล้วว่าตำแหน่งจะเปลี่ยนไป เด็กๆคะในการใช้คำคล้องจองเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งหรือสองของคำต่อไปได้นะคะ เด็กๆลองดูค่ะ คำแรกคือคำว่ารักการเรียน รักการเรียน เด็กๆเห็นคำว่าเรียนใช่ไหมคะ เป็นสระเอียกับนอหนูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้ามาในคำที่สองค่ะ คือคำว่าอ่านเขียนคล่อง อ่านเขียนคล่อง เด็กๆคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวแรกเสมอไปนะคะ ในการที่จะคล้องจองได้ ตำแหน่งในที่นี้อาจจะเป็นคำที่หนึ่งหรือคำที่สองก็ได้นะคะ ในคำที่จะสัมผัสใช่ไหม เด็กๆสังเกตคำว่ารักการเรียน คำสุดท้ายจะส่งสัมผัสไปยังคำแรกหรือคำที่สองของกลุ่มคำต่อไปนะคะ ดังนั้นเด็กๆไม่จำเป็นต้องดูที่ว่าโอ๊ยจะต้องเป็นคำแรกแน่เลย ไม่จำเป็นนะ อาจจะเป็นคำที่หนึ่งหรือคำที่สองก็ได้ ดังนั้นเราจึงต้องสังเกตตัวสระและตัวสะกดนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นคำคล้องจองสี่พยางค์นะคะ ลักษณะเหมือนกันเลย เด็กๆคะ ตัวสุดท้ายคำสุดท้ายของ เอ่อ คำสุดท้ายของ คำสุดท้ายเนี่ยจะส่งสัมผัสไปยังคำแรกหรือว่าคำที่สองของกลุ่มคำต่อไปนะคะ เด็กๆดูคำว่าฉันรักหนังสือ ฉันรักหนังสือ เห็นไหมคะ จะไปสัมผัสกับคำว่าถือ เพราะสือกับถือเป็นสระเดียวกัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่จะคล้องจองคำสุดท้ายเห็นไหมคะ คำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกเนาะ จะไปสัมผัสกับ คำที่หนึ่งหรือสองของกลุ่มคำต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นฉันรักหนังสือจึงสัมผัสกับชอบถือมาอ่านนั่นเองค่ะ ต่อไปคำคล้องจองสี่พยางค์ค่ะ ทีนี้เริ่มมีตัวสะกดแล้วนะคะ ถ้าเป็นตัวสะกดคุณครูก็จะบอกว่าต้องเป็นตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะคะ เช่น ฉันรักบ้านสวน เออ คำว่าสวนมีอะไรเป็นสระแล้วก็ตัวสะกดบ้างคะเด็กๆคะ คำว่าสวนสระคือสระอัว ตัวสะกดคือนอหนูถูกไหมคะ ดังนั้นค่ะ กลุ่มคำต่อไปคำว่าอบอวลด้วยรักค่ะ คำว่าอบใช้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าสระไม่เหมือนกัน ตัวสะกดไม่เหมือนกัน จึงไปคล้องจองกับคำว่าอวนแทน เพราะคำว่าอวนเวลาเราสะกดเราสะกดเป็นสระอัว ลอลิงในที่นี้อยู่ในมาตราแม่กนเหมือนเช่นคำว่าสวนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฉันรักบ้านสวนอบอวลด้วยรักจึงสามารถเป็นคำคล้องจองด้วยกันได้ค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจกันแล้วเรามาเล่นเกมสนุกๆสั้นๆกันนะคะ เด็กๆคะ ถ้าสมมติว่าคำแรกเป็นคำว่าแก้วตา คำต่อไปอะไรจะเป็นคำคล้องจองของคำว่าแก้วตา ระหว่างคำว่ารีบเร่งกับคำว่ายาใจค่ะ อืม ง่ายมากเลยเนาะเด็กๆเนาะ ง่ายมากจริงๆเลยค่ะ เฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ คำว่าแก้วตาต้องมาคล้องจองกับคำว่ายาใจ เพราะอะไรคะ คุณครูให้ดูจากกลุ่มคำอันแรกให้ดูที่คำสุดท้ายใช่ไหมคะ แล้วมาดูว่าคำต่อไปค่ะจะส่งสัมผัสไปยังคำแรกของของคำต่อไปใช่ไหมคะ จะต้องเป็นสระเดียวกัน มาตราตัวสะกดเดียวกันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแก้วตาจึงสัมผัสกับคำว่ายาใจค่ะ อะ แล้วคำคล้องจองของคำว่าคนขับรถล่ะคะ คนขับรถ ระหว่างจดจำแม่นกับชมงามตา เอ้ย สระเหมือนกันเลย เด็กๆจะเลือกอันไหนดีอะคะ จะมีคนตอบถูกไหมนะ เฉลยค่ะ คนขับรถต้องคล้องจองกับคำว่าจดจำแม่น ในที่นี้คุณครูบอกว่าดูสระให้เหมือนกันก็จริง แต่ว่าเด็กๆคะ ถ้าสระเหมือนกันแต่ตัวสะกดไม่เหมือนกัน อันนี้เราไม่ใช้เป็นคำคล้องจองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณครูเคยบอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าเป็นสระเดียวกัน ตัวสะกดก็ต้องเป็นมาตราเดียวกันเช่นกันนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะ คำแรกคำว่าคนขับรถ เห็นคำ เห็นคำว่ารถที่อยู่ท้ายพยางค์ไหมคะ ไปสัมผัสกับคำแรกของกลุ่มคำต่อไปคือคำว่าจดค่ะ เพราะเวลาที่เราสะกดเราจะสะกดเป็นรอโอดอรถ จอโอดอจด เด็กๆสังเกตไหมคะว่าสระกับตัวสะกดคือเสียงเดียวกันเลย ดังนั้นสองคำนี้จึงเป็นคำคล้องจองกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำคล้องจองของคำว่าบัวลอยเผือกค่ะ เริ่มหิวแล้ว เริ่มหิวแล้ว คุณครูเลยเอาบัวลอยเผือกมาเสิร์ฟเด็กๆนะคะ เด็กๆมาดูค่ะคำว่าบัวลอยเผือกจะไปคล้องจองกับคำว่าอะไร ระหว่างเลือกสรรมากับชวนกันมอง เด็กๆคนเก่งต้องเริ่มรู้แล้วแหละว่า เอ๊ะ อะไรเป็นจุดสังเกต แล้วเราจะเลือกข้อไหนถึงจะถูกต้อง เฉลยค่ะ บัวลอยเผือกต้องคู่กับเลือกสรรมาค่ะ เพราะอะไร เพราะคำว่าเผือกกับคำว่าเลือก เห็นไหมคะ สระเป็นสระเดียวกัน ตัวสะกดก็เป็นตัวสะกดเดียวกัน อยู่ในมาตราเดียวกัน ดังนั้นจึงสามารถนำมาใช้เป็นคำสัมผัสได้นั่นเองค่ะ คำสัมผัสในที่นี้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของคำคล้องจองนะคะ เราจะสามารถใช้ในคำประพันธ์ รวมไปถึงการแต่งคำขวัญต่างๆได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะทบทวนความรู้เพิ่มเติมนะคะ เด็กๆสามารถอ่านได้ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ อยู่ท้ายบทที่ ห้า นะ ทำดีอย่าหวั่นไหว ในที่นี้เด็กๆสามารถทบทวนความรู้เพิ่มเติมได้ค่ะ ยิ่งอ่านมากเด็กๆยิ่งเก่งมากนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ห้องเรียนภาษาไทยครูออย ครูออยขอลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ